ทุกคนคะ มื้อนี้เฮามาตัดกระโปรงใส่กันค่ะ ที่ตาลใส่อยู่นี่ก็จะเป็นกระโปรงรูดบานสามชั้นเนาะค่ะ ใส่กับเสื้อยืด ตาลว่ามันเข้ากันสุดๆ เลยค่ะ มาเฮ็ดไปพร้อมๆ กันค่ะ นี่ค่ะผ้าที่ตาลใช้ตัด เฮาก็จะตัดผ้าเป็นสามชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ตาลก็จะวางผ้าเป็นสันทบ แล้วตาลก็จะตัดผ้าให้ออกมาได้สามชิ้นแบบนี้ ชิ้นแรกนี่รอบสะโพกแบ่งครึ่ง แล้วก็บวกอีก 6 นิ้ว อันนี้คือความกว้างของผ้าเนาะ ความยาวนี่ตัดอยู่ 14 นิ้วค่ะ ความยาวนี่ตัดท่อกันทั้งสามชิ้นเลยเด้อค่ะ พอตัดชิ้นที่สองนี่เฮาก็เอาความยาวของชิ้นแรกบวกอีกครึ่งหนึ่งของชิ้นแรก เฮาก็จะได้ความบานของชิ้นที่สองละค่ะ ชิ้นที่สามนี่เฮาก็เฮ็ดเลยออกไปท่อชิ้นที่สองนั่นล่ะค่ะ เฮาก็จะได้ความบานของกระโปรงแต่ละชั้นแล้วค่ะ ถึงขั้นตอนการเย็บรูดละค่ะทุกคน เฮาก็จะเลือกสีด้ายให้คือผ้าเนาะ อันนี้คือชั้นวางด้ายของตาลค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เบิ่งง่ายเนาะ ถึงขั้นตอนการเย็บรูดละค่ะ เฮาสิเย็บรูดแค่ชิ้นที่สองกับชิ้นที่สามเนาะค่ะ เฮาก็จะใส่ด้ายห่างเนาะค่ะ เย็บเพื่อรูด พอเย็บเสร็จแล้วเฮาก็จะมารูดไว้ค่ะ ชิ้นที่สองนี่เฮาจะรูดให้ส่ำกันกับชิ้นแรกเนาะค่ะ ชิ้นที่สามนี่เฮาจะรูดให้ท่อกันกับชิ้นที่สอง พอรูดแล้วแล้วเฮาก็จะนำทั้งสามนะมาต่อกันค่ะ พอเฮาเย็บต่อกันทั้งสามชิ้นแล้วแล้วเฮาก็จะนำไปโพง พอโพงแล้วแล้วเฮาก็จะนำมาประกบเย็บข้างค่ะ พอเย็บข้างแล้วแล้วก็นำไปโพง แล้วก็มาเย็บชาย ใส่ยางยืดก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เฮาก็จะได้กระโปรงใส่สบายแบบนี้เลยค่ะ ตาลก็จะมักใส่กับเสื้อยืดแบบนี้เลยค่ะ